สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งานนะครับ ตัวท็อปสุดนะครับกับ Mazda 3 2.0 Auto Sunroof นะครับ ตัวนี้ปี 2007 นะครับ ราคาสดนะครับ 188,000 บาทนะครับ ดูรถที่บางแคนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ครับคันนี้ผ่อนได้ 4,000 ถึง 5,000 นะครับ 5 ปีครับ ชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใช้งานแล้วประมาณ 200,000 กิโลเมตรนะครับ ชอบชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ สวยครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์เป็นตัวท็อปสุด 2.0 Auto Sunroof ปี 2007 นะครับ สวยมากครับ ลองชมดูได้ ถ้าชอบถ้าใช่ใครกำลังหานะครับ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว รถสวยราคาสภาพดีครับ พวงมาลัยมัลติฟังชั่น เซ็นทรัลล็อก Airbag ABS Disc Brake ครับ สวยสะอาดกว้างขวาง นี่เลยครับ ชมดูก่อนได้นะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับและนี้เป็นรถเต็นท์นะครับ ถ้าใครกำลังหารถใช้งานชอบทรงหรูดูดี คันนี้ก็ราคาถือว่าสวยงามมากๆนะครับ นี่ครับไปชมนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คนะครับ จะได้มั่นใจอุ่นใจสบายใจนะครับ โดยรวมใช้งานได้ทันทีครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ นี่ครับประมาณนะครับ สีบอลเทาบอลเงินครับบอลเงินก็ลองชมดูก่อนได้นะครับ ว่าชอบหรือเปล่านะครับ เน้นให้ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ไปทดลองขับไปตรวจสอบด้วยตาจะตัดสินใจได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ที่แน่นอนก็คือราคากำลังดีนะครับกับปี 2007 นะครับ เป็นตัวท็อปซันรูฟนะครับ ใครที่ชอบค่าย Mazda นะครับ Mazda 3 เป็นทางเลือกที่ดีมากๆนะครับสำหรับรถทรงหรูๆนะครับ ปี 2007 188,000 บาทนะครับ เจรจาต่อรองพูดคุยกันนะครับ อย่างนี้ถ้าใช่ถ้าชอบนะครับลองตัดสินใจนะครับ สวยมากครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Mazda 3 นะครับ ทั้งการซ่อมบำรุงดูแลอะไหล่ที่ไหนมีอู่เฉพาะอยู่แถวไหน แถวบ้านเรามีอู่เฉพาะหรือเปล่านะครับ ก็จะทำให้ท่านใช้รถของท่านได้อย่างสบายใจและเบาใจ ใช้อย่างมีความสุขไม่ต้องกังวลใจว่าจะพังนู่นพังนี่นะครับ เบื้องต้นก็ต้องบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยครับ ใช้งานก็ไม่เยอะนะครับ เมื่อเทียบกับปี 2007 ใช้ไป 200,000 กว่านะครับ นี่นะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้ถ้าหาไว้ใช้งานนะครับ ลองเช็คลองชมไปดูรถตรวจสอบนะครับสำหรับผมชี้เป้านำเสนอนะครับ ก็อยากให้สมาชิกได้รถสวยๆนะครับ ท่านก็เลือกก็ชมในส่วนที่ท่านชอบนะครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้าให้สมาชิกนะครับ ก็ส่องหานั่งหารถทั้งวันครับ เพื่อจะเป็นทางเลือกให้กับสมาชิกนะครับ เน้นโทรเจรจาได้เลยครับคันนี้สวยสมบูรณ์นะครับ รถเช็คมาแล้วคัดมาแล้วพวงมาลัยมัลติฟังชั่นแอร์เย็นเครื่องไฟปกติทุกจุดนะครับ ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบถ้าใช่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินหน่อยนะครับ จะพยายามสรรหาคัดรถสวยๆนำมาฝากนำมาให้สมาชิกได้เลือกได้ชมนะครับ เลือกที่ชอบจัดที่ใช่เอาที่ไหวจะได้ใช้รถได้อย่างสบายใจ และมีความสุขนะครับ ซื้อรถต้องซื้อให้สวยครับ ที่ถูกใจเรา มันจะได้จบนะครับ จะไม่ต้องกังวลกระวายหารถอีกนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ สวยแบบนี้ถูกใจให้รีบโทรเจรจาสอบถามกันเข้าไปนะครับ รถอยู่ที่บางแคนะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพด้วยตานะครับ สวยจริงคันนี้